แอบถ่าย ระหว่างพี่กับน้อง มาที่ร้าน
ลองจะไปไหนดี เงี้ย น้องเพื่อน
ของหวานนี่
จะเชี่ยวกินเลย
โอ้โหพี่ครับน้องครับพี่ครับน้องครับดูโหแย่งกันกินน่ะ
โอ้ โห
ทุกคนไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อพี่ สุดท้ายแล้วเสร็จไข่ชิ้นสุดท้ายน้องกินขนาดนั้นเลย
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ว่าแล้วทำไมถึงได้อ้วนขึ้น
น้องกินเก่งเลย
ว่าแล้วของแบบนี้นี่เองเนี่ยไม่เหลือเลยดูชิ้นหนึ่ง ชิ้นใหญ่ด้วย พี่ครับ อันนี้ของโปรดพี่นมชมพูครับใช่ไหมครับ
อยากอันนี้วัน อยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอีกไปกินข้าวค่ะเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวส้มตำไก่อบไก่ไก่ด้วยลูก
กินข้าวไก่ส้มตำไก่อบไก่อบโอ่งเนี่ย ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่ง
ป๊าป๊าอาหารของเขาแล้วก็น้ำของเขาเสิร์ฟเร็วมาก ใช่ พอเรามานั่งถึงอ่ะไม่กี่วิ
บรรยากาศธรรมชาติมาก
แต่ไม่ใช่ไม่กี่วินะไม่กี่นาทีอาหารมาเสิร์ฟ
เขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ
และจากนั้นค่อยๆตามก็คืออันนี้ตามมาก่อนของมา อยากกินอีกอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ป่ะไปกินข้าวตรงโน้นกัน
ไม่
ไม่ไปกินไก่ตรงไม่เสียวเรื่อง โอเคนะ
มีไก่ม้วนหรือเปล่า
ป่ะ
พอแล้วก็เที่ยงแล้วกินข้าว
ตัดไปจัด